ฉัตรมณีคลองน้อยนะคะ เกิดการเป็น stroke ขึ้นมานะคะ เนื่องจากที่เรานะคะ ดื่มน้ำน้อยแล้วก็พักผ่อนน้อย นอนน้อยมาก แล้วก็โหมทำงานเยอะการมึนปวดหัว แล้วก็ตึงที่แก้วหู ปวดขมับทั้งสองข้างตัว เกร็ง แล้วก็ กรามค้าง รู้สึกว่าตัวเองผิดปกติหน้าเบี้ยว ขากรรไกรค้าง มั่นใจในเซอร์นิตินมากนะคะ
โรคหลอดเลือดในสมอง หมายถึง โรคที่เกิดจากความผิดปกติของหลอดเลือด บริเวณสมองทำให้เกิดโรคต่างๆของหลอดเลือดในสมองทำให้เกิดภาวะขาดเลือด จนเป็นสาเหตุทำให้เกิดการเสียชีวิต หรือการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือทำให้เกิดความผิดปกติต่อสมอง และระบบประสาทได้ง่าย
ฉัตรมณีคลองน้อยนะคะ หรือชื่อเล่นคุณส้มโอนะ เกิดการเป็น stroke ขึ้นมานะคะ เนื่องจากที่เรานะคะ ดื่มน้ำน้อยแล้วก็พักผ่อนน้อย นอนน้อยมาก แล้วก็โหมทำงานเยอะ เกิดการมึนปวดหัว แล้วก็ตึงที่แก้วหู ปวดขมับทั้งสองข้างนะคะ จึงรีบอาบน้ำแล้วก็เข้านอนนะคะ ตื่นขึ้นมาด้วยอาการที่เหมือนตัว เกร็ง แล้วก็ กรามค้าง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองผิดปกติ แต่เริ่มจะแปรงฟัน ปรากฏว่า บ้วนปากแปรงฟันไม่ได้ น้ำหกออกจากแก้ว นะคะ ล้างหน้าน้ำเข้าตา เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ก็เลยมองที่กระจก คิ้วสูงต่ำ ไม่เท่ากัน หน้าเบี้ยว นะคะ ตกใจมาก พอตกใจปุ๊บก็ทำให้เราขากรรไกรค้าง ก็เลยทานเซอร์นิตินทุกสีที่เรามีนะคะ เกี่ยวกับระบบของสมอง ถ้าเกิดใครได้ทราบเนี่ย โรคนี้ stroke ต้องพบแพทย์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ คุณหมอบอกว่า เชื้อไวรัสนะคะ ได้ทำลายแกนสมองคู่ที่เจ็ด จึงทำให้นะคะ เรามีอาการของ ใบหน้าบิดเบี้ยว และถ้าเกิดมาช้าขนาดนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือ อาจจะไม่ตื่นเป็นเจ้าหญิงนิทราได้ ทำไมถึงมาช้าขนาดนี้ แล้วให้ดิฉันเตรียมตัวเข้า อุโมงค์ เอ็ม อาร์ ไอ ทำ ซี ที สแกน ฉีดสีทุกอย่าง ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สามแสนกว่าบาท แต่ไม่ได้รับการรักษา เลยค่ะ ได้แต่ตรวจ และก็กลับมารักษาด้วยแพทย์ทางเลือกนะคะ ด้วยเซอร์นิตินตลอดนะคะ จนวันนี้นะคะ อาการดีขึ้น ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วัดจากคิ้วนะคะ และก็ตาที่หลับได้สนิท และก็ดื่มน้ำไม่หกนะคะ พูดได้ชัด และตั้งแต่วันแรกที่เป็นนะคะ จนถึง แปดสิบ วันนี้ ดิฉันทำงานไม่เคยหยุด แม้กระทั่งคุณหมอสั่งว่าให้นอนอยู่บนที่นอนขั้นต่ำ เจ็ด วันไม่ต้องไปไหน นอนอย่างเดียวไม่เคยทำตามเลยค่ะ เพราะมั่นใจเซอร์นิติน